เอาแน่เลย
นี่เป็นงานค้าค่ะ เป็นที่ดีสุด
โยนลูกโยนโยนเลยโยนเลย
ยู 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 ยู
โยนลูกโยนโยนโยน โยนลูกโยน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 
ว้าว
เปียกหมดเลย
<laughs> เปียกหมดเลย โยนไปไกลๆนู่นลูก
ก็ลูกกับป้านั่นแหละ
โยนแถวนี้มันก็มาหาเราเนี่ย
เปียกหมดเลย กลับยังไงเนี่ย
ดูดิ
เหม็นคาวเลย
ถูก วันนั้นก็อย่างนี้แหละ
หัวลูกเหม็นลุ่มเลยวันนั้นน่ะ หนึ่งสองสามจิ้ว เอาโยนลูกโยน
ว้าว
เปียกหมด อ่ะ อ่ะลูกอ่ะโยนโยน หนึ่งสองสาม อ้ายไม่กินนะลูก
นี่ของนนท์อยู่นี่
ของนนท์อยู่นนท์เก่งจัง เอาหนึ่งสอง สองสองสอง
เอาลูกอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แบ่งให้น้องครึ่ง <laughs> ไม่ส่งให้ป้า
ได้ไตรอ่ะ
<laughs>
หนึ่งเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสองอ๋อบัตรเจ๊ไปจากดาละ เอาหนึ่งสองสาม
เอานนท์นะ
โอ้โหเปียกหมดอะสิโยนแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วสิ เออนั่นเรียบร้อยแล้วล่ะ โยนโยน
อ๋อ
ตบเลยอะเนาะ อ๋อยังไม่พอเลย อืม อ่ะโยนลูกโยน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 หนึ่งสองสามเร็วหนึ่งสองสาม
ว้าว
อ่ะหนึ่งสองสองสามอ่ะอ่ะอ่ะแล้วอึ๊บอึ๊บหนึ่งสองสาม
เอาลูกอ่ะ
อ่ะกินกินขนมปังขนมปังขนมปัง
ไอ้ยา
อ่ะโยนลูกโยนโยนโยนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองสาม เนี่ยโอ้โหเปียกแม่หมดแน่ๆเลย อืมโยนแบบนี้โยนแบบนี้นี่แบบนี้เลย ว้า
ว้าว
อ่ะโยนลูกโยน